ศรัทธาความเชื่อของคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีต่อหนุมาน นั้นหลักใหญ่ใจความอาจจะเป็นเรื่องของความคงกระพันชาตรี การต่อสู้ที่เข้มแข็ง รวดเร็วประดุจสายลมพัดผ่าน อีกทั้งมีความมุ่งหวังที่จะประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องราวต่างๆ ดุจดังชัยชนะของหนุมานเทพวานรผู้ไม่เคยพ่าย เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมเหรียญมนต์พระกาฬ พระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบงกันครับ สวัสดีทุกท่านครับมาวันนี้ผมได้มาแล้วครับเหรียญมนต์พระกาฬ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นมนต์พระกาฬนะครับ ก็เป็นเหรียญยอดนิยมในหลาย ๆ พระเกจิครับ เดี๋ยวเราไปชมประวัติการจัดสร้างแล้วก็เหรียญจริงของรุ่นนี้กันได้เลยครับ เมื่อครั้งทีมงานมนต์พระกาฬนะครับ ได้เข้าไปกราบพระอาจารย์ต้อมนะครับ ท่านได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องวิชามนต์พระกาฬนะครับ ความเป็นมาเป็นไปของวิชาซึ่งเป็นหนึ่งวิชาเอกของสำนักวัดท่าสะแบงที่ตกทอดกันมานะครับ จากพระครูขันติพิรมหรือว่าหลวงปู่ขันวัดท่าสะแบงเจ้าสำนักวัดท่าสะแบงยุคก่อนมีความเก่าแก่มายาวนาน บัดนี้ได้ถึงเวลาอันเป็นสมควรครับ พระอาจารย์จะได้หยิบยกวิชามนต์พระกาฬบทนี้ขึ้นมาเพื่อใช้สืบสานตำราวิชาโบราณสืบต่อไปครับ พระคาถาบูชาเหรียญมนต์พระกาฬพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ นะโมพุทธายะ อิทะสสิมิ หนุมานะ พุทธสังมิ มะหิสุตัง สุอะนะอะ มะมะ โดยสวดพระคาถานี้นะครับ สามจบหรือว่าเจ็ดจบครับ เหรียญมนต์พระกาฬพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ รุ่นนี้มีพิธีพลีมวลสารแล้วก็บวงสรวงปั๊มและหล่อนำฤกษ์นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่วัดท่าสะแบงครับ ได้เข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งยุคร่วมพิธีครับ อาทิเช่นหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นครับ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ หลวงพ่อลักษณ์อนารโยครับ แล้วก็พระอาจารย์เด่นดวงครับ เหรียญรุ่นมนต์พระกาฬนะครับ ผู้จัดสร้างได้ถวายเงินเป็นจำนวนถึง สิบ ล้านบาทด้วยกันครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกขั้นตอนครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ หลังเสร็จสิ้นพิธีก็มีการจำเริญบล็อกนะครับ เพื่อความชัดเจนในการจัดสร้างครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงกันเลยครับสำหรับเหรียญรุ่นมนต์พระกาฬพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายการเหรียญหล่อเนื้อนวะนะครับ รายการที่ ยี่สิบ นะครับ นี่เหรียญหล่อเนื้อนวะมวลสารท่าสะแบงนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย เก้าร้อย เก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นครับมานี่ครับ โอ้โหซีนเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะ มาในกล่อง สีน้ำเงินนะครับ สกรีนนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะ ผมมีองค์เดียวนะครับ กล่องกำมะหยี่สีดำนะ นี่ครับ เหรียญหล่อเนื้อนวะมวลสารท่าสะแบง นะครับ มีรายการเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแหมอันนี้ ป๊าบโอ้นี่เขาเขียนว่า มนต์พระกาฬนะครับพระราชวัชรวิทยาคมนะนี่ครับมาในกล่องสีดำนะครับนี่ นี่ โอ้โหนี่ครับมวลสารท่าสะแบงนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย นี่ครับ อือโอ้โหจี๊ดจ๊าดสุดๆเลยนะนี่ครับโอ้โห แม่เป็นหล่อโบราณนะ โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะ อ๋อนี่ฮะ มีเขียนคำว่านี่ครับมีชื่อ หมายเลขแปดหนึ่งหกครับแม่ นึกว่าหนึ่งหกแปดนะ โอ้จำนวนสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับหนาปึ๊กเลยนะ นี่ฮะ โอ้นี่หนุมานนะครับนี่ โอ้โหรุ่นแรกนะนี่ครับ นี่ จัดสร้างปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับโอ้โหเข้มขลังสุดๆเลยนะครับสำหรับรายการนี้นะ วัดท่าสะแบงอำเภอ ทุ่ง เขาหลวงนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะ แม่ โอ้สำหรับเนื้อนวะโลหะนี่เขา ตอกเลขไว้ด้านหน้านะใช้ตอกนะครับนี่ลูกค้านี่ฮะ แปดหนึ่งหกนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ ก็เหรียญหล่อยุคนี้ก็ถือว่าคมชัดลึกนะมีโค้ดตรงนี้ครับนี่ แม่มีโค้ดอยู่ด้านซ้ายนะครับ สำหรับ เหรียญหล่อเนื้อนวะนะ โอ้โห นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันเลยนะครับรุ่นนี้ รายการที่ สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินนะครับลุ้นยาแดงสามสิบเก้าเหรียญนะ แม่มาในกล่องสีชมพูนะสกรีนเป็นหนุมานแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ อ่ะ รายการที่สิบเก้าเนี่ยจำนวนสร้างเท่าไหร่เอ่ย เหรียญหล่อเงินลุ้นลงยาแดงสามสิบเก้าเหรียญ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับ แม่ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย มาในกล่องสีชมพูนะ นี่ มาเดี๋ยวมาดูนี้ผมจะโชคดีได้เนื้อ ลงยาแดงหรือเปล่านะ ยาแดงมาอุ้ยด้านนี้ ยาแดงมา ยาแดงมา ป๊าบยังลุ้นต่อนะแม่ ฟึบแม่เป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินนะครับ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะ นี่ โอ้โหนี่ครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งรวมได้เก้าด้วยนะ โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะ เป็นหล่อโบราณเลยนะต่อโค้ดนะ นี่ครับ พระราชวัชรวิทยาคมนะครับนี่ โอ้โหป้าบ รุ่นแรกนะนี่ครับโอ้หนุมานนี่สวยจัดเลยนะครับนี่ขนาดเหรียญหล่อนะนี่ครับวัดท่าสะแบงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีจัดสร้างนะครับ นี่ โอ้โหนี่ครับ แม่นี่ฮะ เนื้อเงินนะครับหนาปึ๊กเลยนะ โอ้มีโค้ดอยู่ด้านขวานะสำหรับ เนื้อเงินนะหมายเลขที่ตำแหน่งเดียวกับเนื้อนวะเมื่อกี้นะครับนี่ แม่เขาบอกว่าเหรียญหล่อเนื้อเงินนะ สร้างแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับนี่ฮะตำแหน่งเลขเดียวกันนะแต่โค้ด นวะจะอยู่ด้านซ้ายนะครับเนื้อเงินจะอยู่ด้านขวานะครับ โอ้โหนี่ครับ อ่าเหรียญหล่อไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมเหรียญปั๊มกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาชมต่อกับรายการเหรียญกันบ้างนะครับนี่ฮะ เหรียญผมก็จะมีนะครับรายการที่สิบสอง สิบสาม สิบเอ็ดนะอ่ะเดี๋ยวไปไล่กันเลยเนาะ เอาสิบสามก่อนแล้วกันนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ แม่มีเซอร์ไพรส์นะ เนื้อทองแดงผิวลุ้ง แปดพัน ทั้งหมดจำนวนการสร้างเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะ นี่มาในกล่อง สี ครีมนะมีคาดมาแบบนี้นะครับ เดิมๆนะนี่ฮะ มนต์พระกาฬวัดท่าสะแบงแล้วก็มีรายการบอกมานะอ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ ยังไงดี อึ๊บ อ๋อมีกระดาษคาดมาเลยนะ นี่ครับ อ่ะ โอ้ต้องเอาออกเลยเนาะ แม่ อ่ะ อ๋อนี่ครับ นี่ฮะนี่เป็นสีครีมน้ำแม่ห่ออย่างดีเลยนะ เซอร์ไพรส์มาป๊าบ แม่ยังเป็นรายการธรรมดานะ โอ้รายการนี้น่าจะเป็น ทองแดงรมดำนะครับนี่ นี่ครับโอ้โหสวยจัดเลยอ่ะ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะ โอ้โหนี่ครับ คมชัดลึกทุกสัดส่วนเลยนะเป็นห่วงตันนะครับโอ้โหนี่ ที่รูหูนี่เสี้ยนเพียบเลยครับนี่ฮะ โอ้โหนี่ครับ อ๋อนี่ครับมีต่อโค้ดด้านขวานะครับนี่ นี่ อ๋อพระราชวัชรวิทยาคมนะครับ องค์นี้หมายเลขโอ้โหสามสี่ห้านะครับเลขเรียงนะ แม่นี่ครับ โอ้นี่ฮะ โอ้โหหนาดีจังเลยนะ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ตัวขระขอมนี่ยันนี่เนี่ย หางนี่ตวัดวิ่งเลยนะเสี้ยนเต็มเลยนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ อ่ะ โอ้เดี๋ยวไปชมด้านหลังนะ นี่ครับหนุมานนี่รายละเอียดสุดยอดเลยนะนี่ครับ อือหือนี่ฮะ ปีจะสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนี่ วัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวงนะ นี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้โห แม่เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่สวยงามมากนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่จัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะ น้อยกว่าเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปซึ่งจะเป็นรายการที่ สิบสองนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงชุบ ยี่สิบสี่ เค นะ รายการที่สิบสองเนี่ย เขาบอกว่าจำนวนสร้างนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นครับ แม่นี่ฮะอ่ะ มาในกล่องสีแดงนะครับนี่ สกรีนสีเหลืองนะครับ โอ้โหเขาคาดมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับมีสติกเกอร์แถมมี พลาสติกหุ้มอีกทีนะโอ้โหนี่ครับ นี่ ป๊าบ ปึ๊บ เซอร์ไพรส์มา แม่นี่ครับ เรามาชมกันดีกว่าเขาเรียกอะไรนะ ชุบ ยี่สิบสี่ เค นะ นี่ครับ โอ้โห หมายเลขอะไร สี่ สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์เก้านะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ แม่เสี้ยนเต็มเลยนะนี่ อ่า โอ้โหนี่ครับ โอ้โหจีวรเสี้ยนนี่ระยิบระยับเลยนะครับนี่ โค้ดอยู่ด้านซ้ายนะครับนี่ นะฮะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะสำหรับเนื้อนี้นะ แม่นี่ครับ อือหือ หนาปึ๊กเลยนะชุบยี่สิบสี่ เค นะครับนี่ เงาวิ้งเลย แม่นี่ครับโอ้โหสวยจัดเลยนะที่ นี่ฮะหาเป็นดาวเป็นเดือนเลยนะเนี่ย นี่ ถือดาบนะนี่ฮะ วัดท่าสะแบงโอ้โหนี่ครับปลายตัวอักษรนี่ครับตวัดเสี้ยนแหลมเลยนะนี่ โอ้โหรัศมีเพียบเลยนะเนี่ยเสี้ยนเพียบ นี่ครับ โอ้โห จำนวนสร้างเท่าไหร่นะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับสำหรับเนื้อทองแดง ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ครับมานี่ครับเดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันดีกว่านะ ซึ่งจะเป็นรายการที่ สิบเอ็ด นะครับเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงนะ แม่เหรียญไหนดีนะ เอาเหรียญนี้แล้วกันอ่ะ อ่า ตรงนี้มาในกล่องสีน้ำเงินครับ โอ้โหเหนียวดีจังเลยรายการที่สิบเอ็ดนะ โอ้โห อ่ะ นี่ แม่ติ๊กเกอร์ติด เซอร์ไพรส์ต้องมาเซอร์ไพรส์ต้องมาป๊าบแม่ลงยาแดงเลยนะ นี่ครับ มา นี่ครับเป็นลงยาพื้นแดงแล้วก็ลงยาจีวรนะครับนี่รายการที่สิบเอ็ดเนี่ย เขาบอกว่าจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ยครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับเป็นเนื้อฝาบาทลงยาแดงนะครับ โอ้โหนี่ครับ แม่สวยจัดอีกแล้ว นี่ครับ โอ้โหเป็นหนึ่งในรุ่นที่สวยงามของพระอาจารย์ต้อมเลยนะ นี่ครับเป็นลงยาจีวรแล้วก็ลงยาพื้นแดงนะครับ องค์นี้หมายเลข สี่หกแปดแม่ นึกว่าหนึ่งหกแปดนะครับแม่เฉียดฉิวนะ ต้องโดนสักเหรียญแล้วงานเนี้ย นี่ครับ โค้ดเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อตอกด้านหน้าหมดเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ หมายเลขสี่หกแปดนะ นี่ฮะ ห่วงตันนะ นี่ครับ แม่นี่ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะครับจำนวนการสร้างก็ไม่เยอะนะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญเท่านั้นครับ แม่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ กับรายการบนๆบ้างนะ ผมมีเนื้อนวะโลหะลงยาแดง ทั้งหมดสามเหรียญนะ แล้วก็เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดเนื้อนวะ ซึ่งเป็นรายการที่เก้านะครับ จำนวนการสร้างเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอ้ มาในกล่องสีส้มนะครับนี่ ป๊าบ ฟึบ ชึบ แม่ ป๊าบ ดูดิผมจะได้รายการเซอร์ไพรส์กับเขาหรือเปล่านะ ฮึบ แม่มนต์พระกาฬท่าสะแบง โอ้โห นวะโลหะนะ ลงยาเนี่ย แม่ผมแล้วชอบ นวะสายนี้จริงๆเลยนะ เข้มขลังสุดๆนะ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ แม่เขาลงยาแต่พื้นนะครับ นี่ หมายเลข สามสิบนะครับ แม่นี่ครับ อือหือ นี่ครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ โอ้โห นวะท่าสะแบงนะครับ นี่ ระยิบระยับเลยนะ นี่ครับ โอ้โหจำนวนสร้างเท่าไหร่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นครับสำหรับนวะลงยาแดง อ่ะ เดี๋ยวมาชมอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดง ซึ่ง เป็นรายการที่หกนะครับจำนวนการสร้าง จำนวนการสร้างเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อ่ะ ปึ๊บ แม่ นี่ครับ อ่า นี่ฮะ กล่องกำมะหยี่สีชมพูนะครับสำหรับเนื้อเงินลงยาแดงนะ แม่เซอร์ไพรส์มา เฮ้ย ฟาด ปึ๊บ แม่ลงยาจีวรด้วยนะ อ่ะ ปึ๊บ อ่านี่ครับ หมายเลขหนึ่งสองเจ็ดหกนะครับ แม่นี่ครับ อือหือ นี่ฮะเป็นลงยาจีวรแล้วก็ ลงยาพื้นแดงนะ นี่ครับ แม่นี่ฮะ โอ้โหเงาวิบเลยนะ แม่นี่ครับ หนาปึ๊กเลยอ๋อตรงนี้องค์นี้มีโค้ดนี่ครับ ต่อโค้ดแล้วก็ลงยาทับไปอีกทีนะครับ อยู่ด้านซ้ายนะ นี่ฮะ นี่หนาปึ๊กเลย โอ้โหเสี้ยนเต็มเลยนะ แม่นี่ครับ แม่สวยจัดเลยนะสำหรับเนื้อเงินนะ ต้องบอกว่าคมกริบเลยนะ แม่นี่ครับ ก็ นี่ครับผมมี เนื้อ มีเหรียญแล้วก็มีนี่นะครับ มีเหรียญแล้วก็เหรียญมีเหรียญปั๊มแล้วก็เหรียญหล่อนะครับสำหรับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงรุ่น มนต์พระกาฬนะครับอ่าได้มาไม่เยอะครับสำหรับ รุ่นนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับ ท่านใดสนใจวัตถุมงคลของทางร้านนะครับก็โทรหรือว่าแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับจัดส่งไปรษณีย์ไทยแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ย ชนินทรได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม